เชื่อว่าปัญหาเสื้อผ้าเต็มตู้แต่ไม่รู้จะใส่อะไรผู้หญิงหลายๆ คนคงเป็นกันเยอะนะคะ หลังจากที่พี่แนนได้เริ่มเรียนคอร์ส Image Consultant จากเมืองมิลานประเทศอิตาลี ก็รู้เลยค่ะว่าพวกเราใช้เสื้อผ้าในตู้เนี่ยแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง เหตุผลก็คือเราซื้อเสื้อผ้าเพราะความรู้สึกใช่ไหมคะ เห็นตัวนี้เราชอบจัง ตัวนี้อยู่ในหุ่นแล้วสวยจังเลย หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเวลามันเซลล์ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เราจะรู้สึกว่าซื้อมาไว้ก่อนก็แล้วกัน ใหญ่ไปเล็กไปเดี๋ยวเราค่อยแก้แล้วก็เดี๋ยวใส่แต่สุดท้ายเราก็ไม่ได้แก้แล้วก็ไม่ได้ใส่นะคะ บางตัวก็ยังไม่แกะป้ายออกเลยจริงไหม และที่สำคัญนะคะ เราไม่เคย match ได้เลยว่าสิ่งที่เราซื้อมาใหม่เนี่ยมันจะ match อะไรกับของในตู้ได้หรือเปล่า พอเราซื้อของใหม่ปุ๊บเราก็จะคิดว่าเราจะซื้อรองเท้าใหม่ เราจะซื้อเข็มขัดใหม่เพื่อให้เข้ากับชุดชุดนั้นที่เราเพิ่งซื้อมา ปัญหาต่างๆ เหล่านี้นะคะ จะถูกแก้ง่าย ๆ เลยค่ะ แค่ทำตามนี้ค่ะ ข้อแรกก็คือทำ ช้อปปิ้ง list ค่ะว่าอะไรที่เราขาดจริงๆ อย่างเช่นเรายังไม่มีกางเกงสีขาว เรายังไม่มีกางเกงสีดำ สอง สิ่งที่เราจะซื้อมาใหม่นะคะ มันจะต้อง match กับของที่เรามีอยู่ในตู้เสื้อผ้าแล้วอย่างน้อย สี่ อย่างค่ะ อย่างเช่นว่าถ้าเราจะซื้อเสื้อสีเหลืองนะคะ เรามีรองเท้าที่เข้ากับเสื้อสีเหลือง หรือว่าใส่กับกางเกงที่เข้ากับเสื้อสีเหลืองได้ เราก็นับไปค่ะว่าถ้าเข้าถึง สี่ อย่างเราถึงจะซื้อ ข้อสามนะคะก็คือต้องลองทุกครั้งค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราดูในหุ่นกับเวลามาใส่จริงๆในรูปร่างของเราเนี่ยค่ะ บางครั้งมันไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องลองเสื้อผ้านะคะว่ามันเข้ากับรูปร่างเราหรือเปล่า เพราะว่าบางครั้งอยู่ในหุ่นสวย แต่พอมาใส่กับเราแล้วอาจจะทำให้เราดูอ้วนทำให้เราแขนใหญ่ขาใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเราลองก่อนนะคะ เราก็จะเห็นภาพว่าจริงๆแล้วมันเหมาะกับเราหรือเปล่า หรือว่าหลายๆคนที่ชอบ ซี เอฟ ออนไลน์นะคะ ก็จะต้องเลือกร้านที่เราสามารถไปเปลี่ยนได้ และอีกข้อหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆเลยก็คือเสื้อผ้าที่เรามีอยู่ในตู้ค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ต้องเป็นของพื้นๆที่ใส่ได้ตลอด เช่นเสื้อเชิ้ตสีขาว กางเกงยีนทรงกระบอก กางเกงสีดำ เสื้อสูทสีดำ เป็นต้นนะคะ แล้วอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ให้เป็นแฟชั่น อย่างเช่นกางเกงขาม้า เสื้อเอวลอย แล้วก็เสื้อผ้าลายๆต่างๆค่ะ ยิ่งเสื้อผ้าลายๆนะคะ เวลาเราใส่ซ้ำเนี่ย เราจะรู้สึกว่าตัวนี้เราใส่ไปแล้วเราใส่บ่อย แต่พอเป็นเสื้อผ้าพื้นๆ แล้วเราใช้ผ้าพันคอหรืออ c เซสซอรี่อย่างอื่นนะคะ มาประกอบกันนะเราจะรู้สึกว่ามัน match ได้หลายตัว แล้วถ้าลองทั้งหมดแล้วนะคะ รู้สึกว่ายังทำไม่ได้นะคะ ก็แนะนำให้ปรึกษา Image Consultant ที่มีประสบการณ์ ที่คุณชอบการแต่งตัวของเขานะคะ หรือว่าที่คุณเชื่อใจ เพราะบางครั้งเวลาที่เรามีที่ปรึกษาที่เราเชื่อใจเนี่ย ก็อาจจะแก้ไขได้ง่ายกว่าค่ะ แล้วถ้ามีปัญหาในการแต่งตัวหรือว่า match สีเสื้อผ้าอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่แนนจะมาตอบให้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย